ป้ายทะเบียนรถในประเทศลาวไม่ได้มีแค่สีเดียว แต่มีหลายสี ซึ่งแต่ละสีมีความหมายที่ชัดเจนทำให้เราสามารถแยกแยะประเภทการใช้งาน และสถานะกรรมสิทธิ์ของรถคันนั้นๆ ได้ทันทีครับ ความหมายของสีป้ายทะเบียนรถในลาว ป้ายทะเบียนสีเหลืองตัวอักษรสีดำ นี่คือป้ายทะเบียนรถสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลทั่วไป ที่เจ้าของซื้อมาด้วยเงินสด หรือผ่อนชำระหมดแล้ว กรรมสิทธิ์ของรถจึงเป็นของเจ้าของโดยสมบูรณ์ครับ ป้ายทะเบียนสีขาวตัวอักษรสีฟ้า ป้ายนี้ใช้สำหรับรถที่จดทะเบียนในนามบริษัท หรือรถที่ซื้อแบบผ่อนชำระกับไฟแนนซ์ ซึ่งหมายความว่ากรรมสิทธิ์ยังเป็นของบริษัทหรือสถาบันการเงินอยู่ จนกว่าจะผ่อนชำระครบถ้วนครับ ป้ายทะเบียนสีขาวตัวอักษรสีดำ ป้ายนี้ใช้สำหรับรถของชาวต่างชาติ ที่ไม่มีใบอนุญาตพำนักถาวรในประเทศลาว ป้ายทะเบียนสีเหลือง ตัวอักษรสีเทา เป็นป้ายสำหรับชาวต่างชาติที่มีใบพำนักถาวรในประเทศลาว ป้ายทะเบียนสีฟ้า ตัวอักษรสีขาว ป้ายนี้เป็นของรถราชการ หรือรถของเจ้าหน้าที่พลเรือน ป้ายทะเบียนสีแดง ตัวอักษรสีขาว นี่คือป้ายสำหรับรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร ป้ายทะเบียนสีขาว ตัวอักษรสีฟ้า มีสอทอและตัวเลข เป็นป้ายพิเศษสำหรับรถของสถานทูต ซึ่งได้รับสิทธิคุ้มครองทางการทูตตามสนธิสัญญากรุงเวียนนา รายละเอียดอื่น ๆ เกี่ยวกับป้ายทะเบียน คำบนป้ายทะเบียนรถลาว ยังมีการระบุชื่อเมืองที่รถจดทะเบียนด้วยครับ ตัวอย่างเช่น นครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งเป็นชื่อเมืองหลวงของลาว ก่อนหน้านี้เคยใช้คำว่ากำแพงนครมาก่อน ป้ายแดงที่ลาวไม่มีป้ายแดงเหมือนกับในประเทศไทย รถที่ยังไม่จดทะเบียนจะไม่มีป้ายติด จนกว่าจะมีการจดทะเบียนอย่างถูกต้อง การใช้สีป้ายทะเบียนที่แตกต่างกันแบบนี้ ช่วยให้การจัดการข้อมูลรถยนต์ในลาว มีความชัดเจนและเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นครับ